สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำข้าวอบกุนเชียงนะคะ วัตถุดิบแม่ย่าก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีดังนี้นะคะ นี่มีคือกุนเชียงปลานะคะ ที่แม่ย่าเอาไปหั่นเรียบร้อย และนี่ก็คือพริกนะคะ พริกใหญ่สีแดงเนาะ อันนี้มีข้าวสวยนะคะ แล้วก็มีกระเทียม มี ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็มีลูกชิดนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วิธีทำนะคะ โอเคค่ะ แม่ย่าตั้งกระทะน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอากระเทียมลงไปนะคะ แล้วเราค่อยผัดเนาะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ส่วน กุนเชียงแม่ย่าเอาไปอบนะคะ ไปอบให้มัน สุกพอประมาณเพื่อเราจะได้ผัดนะคะ เรามาตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้น เสร็จแล้วแม่ย่าก็จะเอา นะคะ เอาเครื่องปรุงก็มี พริกใหญ่ที่เราหั่นนะคะ หั่น ชิ้นพอประมาณแล้วก็มาผัดเนาะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไป เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ผัดให้หอมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาข้าวลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรสที่เราชอบนะคะ ข้าวลงไปนะคะ เราก็จะผัด ชิมรสที่เราต้องการนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วเราค่อยเอา กุนเชียงลงไปนะคะ อ่าแล้วเราก็ค่อยผัด ผัดให้เข้ากัน ชิมรสที่เราต้องการนะคะ เมื่อเราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้ดีแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาชิมรส พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะนี่ก็คือข้าวผัดของเรานะคะ แม่ย่าผัดเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะนี่ก็คือหม้อของเรานะคะ ที่แม่ย่าเตรียมไว้แล้วแล้วแม่ย่าก็มีผักยำนะคะ ผักยำ ทานร่วมกับผักยำเนาะมีผักอะไรในครัวเราก็ คือแม่ย่ามาพลิกแปลงนะคะ ข้างในก็มี ส่วนผสมก็มี เกาหุ่นแห้งนะคะแล้วก็มีพริก ใหญ่สีแดงเนาะ กุนเชียง และข้าวสวยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะโรยหน้าด้วยกุนเชียงที่มันที่เราเหลือไว้นะคะ เพื่อสีสัน เราก็จะ เอาพริกนะคะนี่สองเม็ดลงไป นี่ค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ข้าวอบกุนเชียงแบบสไตล์แม่ย่านะสไตล์แบบบ้านๆนะคะ ถ้าเรามีสับปะรดแล้วก็สับปะรด ใส่ไปด้วยก็จะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามกดไลค์ให้แม่ย่าเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ